สวัสดีครับมาพบกับหม่อนม่อนChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหม่อนม่อนชวนอ่านตามเคย วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องเดิมหลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานานแล้ว โอเค อันนี้ทุกคนคงจำได้นะคะว่ามันคือเรื่องอะไร คือ Lemony Snicket นั่นเอง ไม่ใช่หรอกมัน นี่ไม่ใช่เรื่อง Lemony Snicket มันคือเรื่องที่อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย โอเค อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย อันนี้เป็นตอนที่สี่นะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วที่ผมไปรีวิวหนึ่ง สอง สามมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นตอนที่สี่ ห้า หกครับ อี พี นี้ เอาละตอนที่สี่โรงงานเขย่าขวัญครับ โรงงานเขย่าขวัญนี่ก็เกี่ยวกับโรงงานหนึ่งที่เด็กๆบอสแลเนี่ยต้องไปแต่ก็เขารักก็จะตามมาอยู่เรื่อยๆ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 เด็กๆก็ไปอยู่แล้ว มันก็มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นอย่างเช่นเครื่องคีบขนาดยักษ์เนื้ออบรสชาติแย่ ผู้ชายที่มีควันซิก้าอยู่รอบตัวนักสะกดจิตสะกดจิตเขาคนนี้ แล้วก็เกิดการแว่นแตกอะไร อุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บและก็คูปอง ต่อไปภาคที่ตอนที่ห้านะครับ เรื่องที่สองของวันนี้ตอนที่ห้านี่คือโรงเรียนสันประสาทครับโรงเรียนสันประสาทเนี่ย มันก็เหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไปแต่ว่าปัญหาคือจะมีพวกครูใจร้ายอีกนี่คือรองอาจารย์ใหญ่นีโรครับซึ่งโหดมากหัวล้านด้วยเล่นวิดีโอไวโอลิน เหตุการณ์ร้ายๆในตอนนี้ก็คือ อย่างเช่น จะเผชิญหน้ากับตัวที่คอยหนีบเท้า การลงโทษอย่างเข้มงวด น้ำจากราที่หยดลงมาใส่ การสอบประมวลความรู้การเดี่ยวไวโอลินโครงการปวด และระบบเมตริกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปอ่าน เองนะครับเรื่องระบบเมตริกกับปวดนะครับ โอเค คือเล่มนี้เขาละจะแปลงเป็นแบบว่าเป็นครูสอนพละเลยล่ะส่วนเล่มที่แล้วโรงงานขยะขวัญเขาก็จะแปลงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเชอรี่ ส่วนภาคนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาลาแปลงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่แปลงตอนนี้ตอนภาคนี้ตอนที่นี้ตอนที่เจ็ดไอตอนที่หก คฤหาสน์อาเพศนะครับตอนนี้จะมีแฟนของเขาโอลามาด้วยนะ เรื่องราวร้ายๆก็อย่างเช่น ปลาเฮอริงแดน แดงเพื่อนๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์น่ากลัวตัวย่อลึกลับสามตัว จอมโกหกกับแผนการชั่วร้ายทางเดินลับ โซดารสผักชีฝรั่งและก็พวกแบบว่าลิฟท์ที่มันแบบว่าลงไปแล้วมันลึกมากจนเหมือนไม่มีทางออกเลยแล้วก็โรงแรมเป็นหลายชั้นหลายร้อยชั้นมากๆเลยล่ะครับ วันนี้ผมจะไม่เล่าเนื้อหาย่อยนะครับ ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ